คุณค่าของสมาธิโดยหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนต้านกิเลสได้ก็ไม่ต้องเกิดในอบายภูมิ เมื่อถึงเวลาที่ถูกกิเลสย่ำยีแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใด ผู้นั้นก็จะต้องลงไปสู่นรก ไปสู่เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานได้ด้วยประการทั้งปวง แต่ถ้าหากว่าเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่มีความตั้งใจแน่วแน่ มีการต่อสู้ได้ เมื่อต่อสู้ได้แล้วกิเลสมันย่ำยีเหมือนกัน แต่ว่ามันย่ำยีไม่ไหว เรามีกำลังเหนือกว่า เราก็สามารถที่จะต้านมันได้ เมื่อต้านได้แล้ว เราก็ไม่ต้องไปตกนรก ไม่ต้องไปเป็นเปรต ไม่ต้องไปเป็นอสุรกาย ไม่ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เราก็พบพุทธศาสนา แล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้ปฏิบัติความดี คือปฏิบัติความดีให้ยิ่งขึ้นไป รางวัลที่จะได้ก็คือสวรรค์และพระนิพพานในที่สุด นั่นคือรางวัลแห่งการต่อสู้ด้วยความชนะ